When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way.
อ่ะว้าว เออ ค่อยเด็ดค่อยดึง ไปป้าไปแล้วแม่ไปแล้ว ให้ดูคำหน่อย เฮ้ย เฮ้ย ค่อยกินลูกกินก่อนก็ได้เดี๋ยวแม่อยู่เป็นเพื่อน ไปยัง เข็มไป สวัสดีค่ะมาดูว่าลูกสาวจะไปไหนนะคะ หลงทางหรือเปล่านะคะ อ่ะกินก่อนนะลูกไปกินก่อนนั้นก่อนไป ฮะ ไปกินก่อนนั้นก่อนไปกินก่อนนั้นก่อนไป ขึ้นไป หลงทางนะคะลูกสาวหลงทาง จะไปทางไหนจะไปทางไหนดีนะคะ จะไปไหน ฮะ หนูจะไปไหน ฮะ ฮะหนูจะไปไหนคะ โอ้นะคะลูกสาวแม่ควานนี่คือแบบ แตกแถวนะจอมซน อ่ะ ฮะ หนูจะไปไหนแม่ถามก่อน สวัสดีทุกทุกท่านนะคะนะสวัสดีค่ะลูกสาวแอบแตกแถวนะคะไม่ยอมเข้าบ้าน พฤติกรรม เด็กรุ่นใหม่ ไม่เดินตามผู้ปกครอง ดึงเองทานเอง อ่ะ ไปวิ่งไปวิ่งไป เดี๋ยวจะแกล้งทำให้น้องครีมวิ่งก่อน เดี๋ยวจะพาน้องครีมวิ่งก่อนนะคะ ไป วิ่ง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 เลดี้ตูนเลดี้ตูน <laughs> ไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอม อ้าวไม่อยากกลับก็ไม่กลับอ่ะ ไปละปะ เฮ้ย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 วิ่งแล้วอ่ะวิ่งแล้วพ่อวิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งไปทางไหน วิ่งไปทางไหนเด็กไม่อยากกลับบ้าน มาดูเด็กไม่อยากกลับบ้านนะ อยากเป็นอิสระอย่างนี้นะไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ผูกไว้ อ่ะอ่ะแอบลัดเลาะน้องคิมก่อน เด็กไม่อยากกลับบ้าน อ่ะวิ่งแล้ววิ่งแล้วเด็ก เด็กไม่อยากกลับบ้านนะ โอ้ยอะไรจากขนาดนั้นคะลูกสาว ช้างป่า ใส่ลูกสาว ลูกสาวแบบไม่อยากเข้าบ้านเลยนะท่านขา เลาะมาตรงนี้แล้วนะ เที่ยวชุมชนยนต์วิถี วัดป่าอาเจียงนะชุมชนคุณธรรมบ้านหนองบัวจังหวัดสุรินทร์โอ้โหน้องทีมอยากมาตรงนี้เหรอลูก ถอย ถอยมาถอยมาแล้วคนเก่งแล้ว มาดื่มน้ำก่อนแล้ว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  ลองดูนะคะว่าเราเปิดน้ำแล้วน้องจะมาไหม ฟู คิมน้ำไหลแล้วคิม น้ำไหลแล้วน้ำไหลแล้วน้ำไหลแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไปดื่มน้ำไปคนเก่ง ไปไปไปทะเลทลายแล้วลูกต้องเข้าบ้านแล้ว ไม่อยากอีก ไม่อยากไปอีก ไม่อยากไปอีก สาวน้อยแก้มป่อง โอ้ไม่กล้าเดินนะไม่กล้าเดิน แฉะแฉะโอ้ย ทำตัว ให้น่ารักก็จะน่ารัก เที่ยวชุมชนยนต์วิถี ชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถี ชุมชนคุณธรรมบ้านหนองบัวจังหวัดสุรินทร์ริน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  อ่าดูลูกสาวอาบน้ำนะคะเฮ้ยเฮ้ยท่าอะไรน่ะ ฮะท่าอะไรท่าอะไรฮะคิม เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะอ่ะ เอาท่าอะไรไม่รู้อ่ะอ่ะ หนาวเหรอ ถูเอาถูเอาถูถู ชอบใจ หนาวนี้แม่ไม่อาบน้ำกันหรือยังคะหนูอาบน้ำแล้วนะ หนูอาบน้ำแล้วนะหนูแค่ผ่านน้ำแล้วนะคะ แม่ไม่อาบน้ำกันได้หรือเปล่า อ่ะหนูผ่านน้ำโอ้โหหนูผ่านน้ำแล้วค่ะเอาจ้า บอกเรียกแม่แม่มาอาบน้ำแล้วคนเก่งแล้ว เอาแม่แม่อาบน้ำค่ะ เอออาบน้ำค่ะคุณแม่ เออลูกสาวพาแม่แม่ชวนแม่แม่อาบน้ำหน้าหนาวนี้นะคะ อาบน้ำกับหนูกันค่ะนะจะได้สะอาดนะนอนหลับสบายสบายนะคะจะได้ไม่หนาวด้วยนะคะ
ไปหาแม่ไปไปไป
เสร็จหรือยังโอ้นี่เขาไม่ได้เรียกว่าอาบนะลูกอุ้ยอุ้ยละละน้องหมาเหรอเอายังไงคิม นี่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 น้องหมาน้องหมาเบรกก่อนน้องหมา เบรกก่อนไปเลยคลิปคลิป ลุย ลุย หุยหุยหุย ลุยลุย อ๋อนะเด็กๆก็ลูกสาวชอบฟรีสไตล์นะคะชอบแบบ อ่าเดินนะเดินเล่นนะคะมากกว่า แต่ เราก็จำเป็นนะคะต้องผูกน้องไว้เนาะไม่ให้น้องไปทำร้ายข้าวของของชาวบ้านนะคะเพราะ มีพื้นที่จำกัดนะคะจะได้จำกัดบริเวณน้องได้นะคะท่านขา นะคะก็ เป็นธรรมดาของช้างเลี้ยงช้างบ้านนะคะมีบ้างที่เราต้องปล่อยน้องให้เดินเป็นอิสระอย่างนี้ค่ะเนาะให้เขาเล่นตามธรรมชาตินะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจจากทุกๆท่านนะคะ คิมจ๋าน้องคิมตาหวานให้คุณพ่อคุณแม่หน่อยค่ะลูกอายิ้มหวานหวานเป้ยเป้ย แม่แม่อย่าลืมอาบน้ำกันนะคะหนาวแล้วนะคะห่มผ้ากันหนาๆนะคะรักและเป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ็กซ์ไซส์เบาๆก่อนนอนนะคะนี่นะสวัสดีค่ะนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ